มึง
ข้าคือพญานาคินนักราชใหญ่กว่าพญานาคินกับนาคินทั้งปวงและมึงต้องรับใช้กู มึงต้องมาเล่นเกมต่อสู้ด้วยร่างนาคินนะอียามินีคือพวกเดียวกับกูกูต้องสั่งสอนมึงด้วยร่างนาคินเอาละเกมจะเริ่มละ อีเด็กบ้าเอ๋ยอีหมาข้างถนนอึงอึงอดีห้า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 อีหน้าหนังหมูพญานาคินไม่มีพลังสมน้ำหน้า ที่รอพูดบ้างดีอีนางพญานาคินสุดโง่คาถาผู้น่าสงสารน้องสาวกู้
เย็ดแม่ชักช้าว่ะกูรอเป็นชาติละนะอีมาเฮด เป็นไรมองกูหาพ่อมึงหรออีควายปากไม่มีหรอเดี๋ยวกูยิงปากแม่งเลย ยังอีก ยังอีก ข้าคือนาคินใหญ่กว่านาคินทั้งปวงพญานาคินอีพี่สาวมามาต่อสู้กันโอ้ย
โอ้ย